สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิพามาชมบรรยากาศนะคะ การไปสังฆทานเพลจ้า มื้อนี้วันที่ ยี่สิบ กันยานะคะ สองห้าหกหก ค่ะ ไปสังฆทานเพลวัดบ้านหัวนานะคะ บ้านใกล้ๆกันจ้า ย่างไปนะคะ พากันย่างไปกินลมชมวิวแดดร้อนๆ บรรยากาศเขาเขียวขจีริมทางนะคะ ย่างไปสามคนจ้า มีเบลตี้เค้ก ยี่อ้วนชวนหา แล้วก็นารีค่ะ ย่างไปพี่น้องไคแหน่ฝนบ่ตกจ้ามื้อนี้ แต่ว่าแดดก็ร้อนร้อนนะคะ ย่างไปเหงื่อแตกซกๆ เป็นมัน อันนี้เป็นบรรยากาศโรงทานนะคะ อันนี้โรงทานหลายๆโรงค่ะ แต่ว่าก็ถ่ายบ่ครบดอกจ้า ย่างไปบ่ทั่ว ถ่ายเอาแต่แจเจ้าของอยู่นี่ล่ะค่ะ นำมื้อนี้นะคะ มีโรงทานแม่อำนวย อันนี้ก็น้องชายเพิ่นนะคะ น้ำปั่นค่ะ แม่อำนวยก็สิเป็นกาแฟแล้วก็เสื้อผ้านะคะ เพิ่นเอามาแจกโรงทานค่ะ อันนี้เบลตี้เค้กนะคะ พากันย่างเลาะย่างเซินจ้ะพี่น้อง ไปนำกันนะคะ อ้วนผอม อ้วนผอมจอมป่วน ไปไสก็ไปนำกันจ้า ไปวัดก็ไปนำกัน เลาะนะคะ ถ่ายบรรยากาศรอบๆวัดให้พี่น้องเบิ่งจ้า บ่ได้เข้าไปทางในศาลานำเพิ่นนะคะ คนหลายหลายจ้ะพี่น้อง คนมาทำบุญนะคะ สังฆทานเพลก็สิวนเวียนกันไปนะจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บ้านนั้นบ้านนี้ อันนี้บรรยากาศนะคะ โรงทานคุณแม่ประยูรพันพานะคะ แจกซาลาเปาจ้า โรงทานเพื่อนคินนะคะ คุณแม่ของเพื่อนคินค่ะ ชื่นมื่นค่ะ ชื่นมื่น ถ่ายรูปเก็บไว้บรรยากาศนะคะ แจกโรงทานค่ะ เอ่อ มีภาพมาให้พี่น้องเบิ่งแหน่นะคะ สลับกันไป วิดีโอก็บ่หลายจ้ะพี่น้อง ถ่ายนิดเดียว อันนี้อ้วนผอมนะคะ <laughs> ก็สิถ่ายรูปพี่บ่าพี่บอนะคะ นี่สวบตำบักหุ่งค่ะ อันนี้ย่างไปหาแจกผู้เฒ่านะคะ ผู้เฒ่านั่งอยู่ข้างๆโบสถ์เทิงศาลาแหน่ เพิ่นบ่มานะคะ ผู้เฒ่ามีแต่เด็กน้อยจ้ามาโรงทานส่วนมาก ผู้เฒ่าเพิ่นก็สินั่งซื่อๆ อันนี้บรรยากาศตอนเดินกลับนะจ๊ะพี่น้อง ร้อนเหงื่อแตกซกๆพู้นน่ะ พากันย่างกลับ ภาพก็สิสโลว์แหน่เด้อจ้า วิดีโอบ่หลายจ้า แต่ว่าก็สิให้มันฮอดสามนาทีให้ได้นะคะ สโลว์เอาค่ะพี่น้อง ซอยเบิ่งให้แหน่เด้อ พากันย่างอะ ย่างโซกันไปสองคน อันนี้บ่เห็นนาลีนะคะ ย่างออกมาก่อน บัดเทื่อสุดท้าย นาลีมาพ้อกันครึ่งทางจ้ะพี่น้อง เพิ่นจ้าวนำก้นอ้วนผอมนะคะ ตอนแรกก็นึกว่านาลีมาแล้วพู้นน่ะ อีอ้วนมันเช็ดเหงื่อ เหงื่อแตกซกๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ร้อนแรง แดดจ้าจ้า หลังจากที่ฝนตกมาหลายมื้อหลายวันนะคะ มื้อนี้แดดออกคักพี่น้องเอ้ย แดดจนแสบผิวแสบหน้าแสบตา เหงื่อแตกซกๆๆ จักคักบ่คักนะคะ พากันย่างมาจ้ะ ไคแหน่แต่ว่านำทางมีร่มไม้นะคะ ต้นไม้ต้นตอก ย่างบ่ไกลจ้ะพี่น้อง ใกล้ๆค่ะ บ่ไกลนะคะ บ้านหัวนากับดาวคะนองติดกันจ้า